เฮ้ยนัดแบบวันนี้อะทำไมส่งเป็นกระดาษเปล่าวะ
ผิดด้านพี่
เอาผิดด้าน
แฮ่
อืมคนละด้านกัน
อืม ครับ
มันแตกต่างกันยังไงอะ
เนี่ยตรงนี้ไงพี่นี่อ้าว
โอ้แล้วพี่จะจำได้ไหมเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวหายพี่หน่อย วงให้หน่อยเนาะให้เวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเอานะ
วงอีกแล้ว ครับ ได้พี่ได้
A few moments later.
ผมก็ทำไปให้อยู่นะ นานแล้วนี่ใครจะจำได้นะฮะโอ้ยต้องหาใหม่อีกแล้ว โอ้ยพี่มีวิธีอีกไหมเนี่ยแผ่น A กับแผ่น B ผมทำไปให้เขานานแหละ แต่เขาเพิ่งตรวจจะให้ผมหาใหม่ นานทีเนี้ย
อื
น่าจะนานอ่ะ ผมน่าจะหานานอ่ะ
ม เอ้ยใน CAD อะมันมีฟังก์ชัน drawing compare อยู่ด้วยนะ
Drawing compare
ใช่ อ่ะมันจะอยู่ในเมนู Express อ่ะ
มัน compare อะไรพี่
ใช่ มันจะเปรียบเทียบแบบให้เลยว่าตรงไหนนายทำอะไรไปแล้วบ้าง กับแบบหนึ่งกับแบบสองอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
เหรอ
ไม่ต้องไปวงหรอก
อ๋อ
ไม่ต้องไปนั่งหาด้วย
โอเค
อ่ะ มันจะอยู่ในเมนู Express อ่ะ แล้วก็ไปที่ Drawing Compare ได้เลย
Express ครับผมอ่ะ
อ่า เสร็จแล้วมันก็จะมีแบบเก่าเนาะ แบบเก่าก็คือแปลน A ใช่ไหมที่พี่เขาจะเอา
แผ่น A
อ่า แล้วก็เอ่อแบบใหม่ก็คือแปลน
อ่าใช่
B
เป็นรี
อ่าแล้วก็มีในส่วนของ
อ่า
option น่ะนายเข้าไปดูเลย
อ๋อ
พี่เขาจะเปรียบเป็นสีหรือเปล่า ถ้าเป็นสีเนี่ยนายเลือกได้เลย
อ๋อ ก็คือสีแดงที่ไฟล์เก่าโดนลบทิ้งอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
มีเพิ่มอะไรลงมาเป็นสีเขียว
อ่าใช่
แก้ไขเป็นม่วงกับเหลือง
ใช่
อุ้ยง่ายเลยทีนี้
เออกดโอเค
ลองกดโอเค compare ได้เลยนะ
แล้วก็ compare ได้เลย อ่า
อ่าอ
เนี่ยเห็นปะเรียบืร้อยแล้ว
ม
นายก็เอาสีปริ้นได้เลย แล้วก็ให้เขาดูโอ้ยง่าย
อ๋อ โอ้โห ง่ายขนาดนี้
ๆ ใช่
ขอบคุณมากค่ะพี่ โอเค